วันนี้นะครับจะพามาดู รถที่กำลังจะส่งมอบนะครับ ว่าตี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า อย่างเงี้ยใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ตี้อยู่ที่สต็อกรถที่พร้อมส่งมอบของ isuzu ซี ซี เค นะครับสาขาเพชรเกษม หกสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดู รถที่กำลังจะส่งมอบนะครับ ว่าตี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นตัวยอดฮิตมากนะครับ เป็นตัว Cab โฟร์ นะครับ ตัว S นะครับ DA นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม เป็นตัวเริ่มต้นที่ฮิตมากเหมาะสำหรับแต่งเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดดีกว่าว่าตี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง นะครับ ตามเลยครับ เบื้องต้นนะครับผมอ่าแม็กเนี่ยจะเป็นแม็ก Weld นะครับ ก้านตรงนะครับ จะโหลดข้างหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับ ข้างหลัง สาม นะครับ ก็จะดูดีนะครับผม มีกันสาดนะครับ ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว มาดูรอบคันกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง มี liner ให้ด้วยนะครับผม แต่จริงๆอ่ะก็จะมีอ่าค้ำหลังให้ลูกค้าด้วยแต่อันนี้ลูกค้าไม่อยากได้ก็เลยปล่อยเป็นอย่างนี้ไปนะครับ ก็สปอร์ตซิ่งอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อ่า แต่จะบอกว่ามีสัญญาณการขโมยด้วยนะครับ จริงๆอ่ะกุญแจเดิมๆของมันอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สองดอกนี้นะครับ ผมจะอัปเกรดให้ลูกค้าด้วยเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมสัญญาณการขโมยนะครับ ออกรถกับตี้ได้อย่างนี้ไปเลยนะครับผม ด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของเป็นพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับผม มีหน้าจอนะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม ก็แทบว่าครบเลยนะครับผม ลูกค้าหลายท่านนะครับอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า อย่างเงี้ยใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผม ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อตี้ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สาม ห้า เก้า ห้า สี่ นะครับ จะดาวเท่าไหร่อยากดาวมากกว่านี้น้อยกว่านี้นะครับ ติดต่อตี้ได้นะครับ ตี้จัดให้นะครับ ทุกข้อเสนอ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ตี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ